จริงนะ
น้องไว้งวด1 ธันวา 67
ว้าว67
3ตัวตรงๆอีกรอบนะครับลูก
ต้องลากครับ
จับครับ
นะครับ
โอ้ยถึงใจอีหลีถึงใจครับเอาตรงอีกรอบนะลูกเอาตรงๆเลยนะ
เอาตรงๆอะไร
อึ๊บพ่อเปิดก่อน
มันคืออะไรนะ
ไข่ครับเลขอะไร
เลขสี
ดูเก่ง4ครับ
เก่งสีครับ
นะตัวที่2
สีสอง
โอ้ยถูกใจครับจับครับ เอาละ
โอ้โอ้
เอาเลขเดียวลูกอันไหนพ่อ เอาไหน เอาไหนเอาไหนออก เอาไหนออกเอาไหนเก็บเอาไหนเก็บ อันนี้เก็บนะ โอ้ยเก่งเก่งเบ่งพลัง
อันอะไรนะ
เลขออกเลขอะไรเลขอะไร
เลขหนึ่ง
เก่ง41
เก่ง41
41อะไร
41อะไร
<laughs> จับครับ
ครับ
มาพ่อเปิดให้
มา พ่อเปิดไข่
41อะไรนี่ไว้41อะไร
47
อ้าว417ครับ
417 17ค่ะ
3
417ครับ ครับ
<laughs> 2ตัวตรงๆ
สองตัวตรงตรง
จับครับ มาพ่อเปิดให้
ฮ่าฮ่าเออใช่
เอาเปิดให้เอาตรงๆอีกรอบนะลูกนะ
ต้องยืนรอบนะ
รอบเนี้ย เลขอะไร
เลขศูนย์
เก่งมาก0ครับ
เก่งมากศูนย์ครับ
ศูนย์
<laughs> พูดตาม0อะไร
ศูนย์อะไร
ตัวที่2 0อะไร
1 4 2 0อะไร
<laughs> จับครับ เอาแล้วเอาละเอาละอันเดียวนะลูกอันเดียวอันไหนให้พ่อ
นั่นอะไร
ไข่ครับ
ไข่เอิดอะไร
เอาไหนพ่อ
เอิดเลขอะไร
เอาเลขไหนเก็บเอาอันไหนเก็บเอาไหนเก็บใส่หมวกไว้อันไหนเก็บ อันนี้เก็บนะ0อะไรเอ่ยมาดูมาดูมาดูเร็วเลขอะไรเร็วเร็วเร็ว
เลขสาม
เก่งมาก
เก่งมาก
3ตัว417 2ตัว03ครับ
ตัว3ครับ